PTG เองเนี่ยเราเดินเนี่ยมาทางด้านของ retail มาโดยตลอด นะครับ ทางด้านของภาคการผลิตเนี่ยตัวธุรกิจ PTG แทบจะไม่ได้เข้าไป invest สักเท่าไหร่เลยเพราะฉะนั้นในแง่ของภาคโรงกลั่นก็เหมือนกันยังไง PTG เองเนี่ยยังไม่ได้มองในภาคของโรงกลั่นมากนักนะเราเพราะว่าหนึ่งความชำนาญของเราเราไม่มีบุคลากรที่มีความชำนาญหรือมีประสบการณ์ที่เพียงพอสำหรับบริหารจัดการโรงกลั่นนะครับแต่เรามีจุดแข็งของเราทางด้านของงาน retail นะครับหรือการกระจายสินค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ทาง PTG คือทำมาโดยตลอดก็คือเราจะเป็นพันธมิตรกับโรงกลั่นนะครับเพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยตอนนี้กำลังการผลิตหรือกำลังงานการกลั่นเนี่ยยังไงก็เกิน นะครับในส่วนของทางด้านของ ฝั่งที่บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราคิดว่าการที่โรงกลั่นมีการรวมตัวกันหรืออะไรพวกนี้ เรามองว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าการพูดคุยอะไรพวกนี้มันจะพูดคุยได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ พูดคุยคนไทยด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าพูดคุยได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะมองทาง PTG มองเป็นด้านบวกมากกว่านะครับเพราะว่าในส่วนของ ผู้บริโภคก็คือเราเองยังมีผู้บริโภคเท่าเดิม นะครับไม่ได้แตกต่างออกไปจากเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดก็ยังเป็นในกลุ่มของกลุ่มลูกค้าก็ยังเป็นกลุ่มเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าในแง่ของ supply ภาคของโรงกลั่นทางต่างหากที่มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับแต่ก็ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดีกับทาง PTG มากกว่านะครับ จุดแข็งเราก็เป็น retail นะครับเราก็เป็น ในแง่ของ contract ของทางด้านของการ รับน้ำมันมาเพื่อจัดจำหน่ายกระจายสินค้าให้กับทางโรงกลั่นมากกว่าตรงจุดนี้นะครับทำให้ทางด้านโรงกลั่นก็วางแผนได้ง่ายขึ้นเพราะมีคนจัดการในเรื่องของแผนการกระจายสินค้าให้แล้วเพราะฉะนั้นเขาเพียงแต่ว่าเขาจะผลิตอะไรเท่าไหร่ยังไงเมื่อไหร่ นะครับซึ่งก็ เป็นเรื่องของการ ช่วยกันสนับสนุนซึ่งกันและกันในจุดที่จุดแข็งของแต่ละคนที่มีนะครับแบ่งเบาหน้าที่กัน เลือกได้เราก็จะอยู่บนจุดแข็งของเราแต่ว่าถ้าเลือกไม่ได้หรือบางอย่างจำเป็นต้องมีแน่นอนฮะ ทาง PTG ก็พร้อมนะครับเพราะว่าบางส่วนเนี่ยเราก็ต้องบริหารความเสี่ยงของเราด้วยเหมือนกันนะครับถ้ามองในอนาคตข้างหน้าหรือสภาวะแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อทางด้านของตัวบริษัท ทางด้านของภาคของ supply ก็ เป็นทางเลือกหนึ่งที่ทาง PTG ศึกษาไว้เหมือนกันแต่อย่างที่เรียนนะฮะกำลังการผลิตของบางจากเพิ่มขึ้นครับเราต้องมองเป็นเรื่องของบางจากแล้วเพิ่มขึ้นสถานีบริการเท่าเดิมนะครับลูกค้าเท่าเดิมยังไงก็ตามน้ำมันที่ผลิตออกมายังไงมันก็มากกว่าเพราะฉะนั้นยังไงเนี่ย ทาง PTG ก็พร้อมที่จะเข้าไป เป็นพันธมิตรช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการกระจายสินค้าครับ เรียนนักลงทุนครับในแง่ของทาง PTG เองเรามองทางเลือกแล้วก็การบริหารจัดการความเสี่ยงของจาก รายการที่เกิดขึ้นระหว่างบางจากกับเอสโซนี้ ไว้หลายๆ scenario นะครับเราวางไว้หลายทางนะครับ ซึ่งในแง่ของพวกนี้เราก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่ารายการที่เกิดขึ้น คงไม่ complete ภายในปี อย่างน้อยเรายังมองอย่างน้อยก็เป็นประมาณ2ปีครับว่ามันจะกว่าจะผสมปนเปกลืนกินกันได้จนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของช่วงระยะเวลาตรงนี้เราก็มีหน้าที่ที่ต้องบริหารจัดการความเสี่ยงของเราทั้งทางด้านของภาค supply และแม้แต่ภาคทางด้านของ การกระจายสินค้าซึ่งทาง PTG เองก็ตั้งเป้าว่าเราจะขยาย ช่องทางจัดจำหน่ายของเราให้มีมากขึ้นนะครับเพื่อรองรับในแง่ของการเพิ่มขึ้นของกำลังการผลิตของทางด้านของไทยออยล์อย่าลืมนะครับภาคของ supply เนี่ยยังมีไทยออยล์ที่ต้องเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมาอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าในแง่ของภาคของ supply เนี่ยทาง PTG เองยังมองว่ายังมีความเสี่ยงถึงแม้จะเกิดรายการแต่ก็ยังมีความเสี่ยง น้อยกว่าภาคทางด้านของภาคการกระจายสินค้าซึ่งมันมีหลายปัจจัยนะครับและ ยิ่ง สิ่งสำคัญที่สุดในภาคของทางด้านของ retail ก็คือค่าการตลาดเท่านั้นเองนะครับที่เราจะต้อง บริหารจัดการ ซึ่งสิ่งที่ PTG อยากจะมองเห็นก็คือการแข่งขันที่ในตลาด ที่ได้บริหารจัดการได้อย่างเสรีนะครับตรงจุดนั้นมากกว่านะครับ ก็ขอให้ทางนักลงทุน มั่นใจได้นะครับทางเราแผนการลงทุนอะไรพวกนี้ของเราเราจะในปี 2566 นี้ PTG ยังตั้งเป้าเติบโตอยู่ครับ